สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีการเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผ่านมือถือง่ายๆนะคะ ซึ่งโครงการนี้ได้ปิดการลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คสิทธิ์กันนะคะ ว่าใครจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เข้าไปที่แอป Google นะคะ ที่อยู่ในมือถือของเรา หลังจากนั้นนะคะ ให้พิมพ์คำว่าเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้า ค่ะ พอขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำการเลือกคำว่า โครงการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้เราทำการเลือกคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนค่ะ แล้วเสร็จก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำการกรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก พร้อมด้วยวันเดือนและปีที่เกิดนะคะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่ตรวจสอบสถานะขึ้นลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ ไม่ต้องดำเนินการใดๆนะคะ ให้รอประกาศคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ และสำหรับใครที่ขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ สามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่อำเภอหรือสำนักงานเขต หรือว่าจุดหน่วยรับลงทะเบียนนะคะ และจะต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องภายในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ